โจ๊กท้ารบสตชค่ะ
ครับคนชื่อโจ๊กเนี่ยจะไม่หวานเจี๊ยบแล้วแหละนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวก็มองว่าถูกกระทำ แล้วก็ให้สัมภาษณ์หลายต่อหลายครั้งเนี่ยยืนยันว่าคนอย่างพี่โจ๊กเนี่ย ไม่งอมืองอเท้าอย่างแน่นอน
ค่ะ
นะครับเจ้าตัวก็ประกาศ ฟ้องทั้งหมดแล้วนะฮะว่าใครทำให้เสียหายใครทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงใครดิสเครดิตก็จะฟ้องทั้งหมด
ใช่ค่ะ
พี่โจ๊กต้องกลับมาเปลี่ยนคำพูดใหม่ว่าพี่โจ๊กต้องทุบหม้อข้าวสตช.อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าถึงรบแล้วมันต้องรบแตกหัก เพราะ เพราะพี่ต่อขึ้นผบตร
ค่ะ
พี่โจ๊กไม่มีทางที่จะอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้นะฮะพี่โจ๊กอยู่ก็ไม่มีความสุข พี่ต่ออยู่แล้วมีพี่โจ๊กอยู่ก็ไม่มีความสุขนะฮะ
อืม อืม
แล้วตำรวจข้าราชการตำรวจอีก สองแสน นายทั่วประเทศเนี่ยนะฮะก็ไม่มีความสุขนะฮะวันนี้ถือว่า เป็นการรบที่แตกหักกันแล้วแหละนะฮะเพราะว่าพี่โจ๊กเนี่ย ตั้งทนายอนันตชัยมาไม่ใช่ที่จะต่อสู้เพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรบอกว่า
ทำให้เสื่อมเสียที่เข้าไปค้นบ้านค่ะ
กลั่นแกล้งใช่ไหมฮะคนบ้านอย่างเดียวแต่ว่าให้ทนายอนันตชัยเนี่ยมาทำคดีลูกน้องพี่โจ๊กด้วย
ค่ะค่ะ อ่า
ซึ่งตำรวจสน.ทุ่งมหาเมฆไปฝากขังเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้ศาลอนุญาตให้ประกันตัวคนละแสนสองแสนห้ามหนีออกนอกประเทศก็ว่ากันไปนะฮะเรื่องคดีก็สู้กันไปว่าไปรู้จักมินนี่ได้อย่างไรนะฮะเส้นทางการเงินนะเงินจะมากจะน้อยจะบาทหนึ่งสองบาทจะร้อยล้านพันล้านถ้าผิดกฎหมายมันก็ผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะฮะถ้าพันล้านถูกกฎหมาย
ก็ถูกค่ะ
มันก็ถูกกฎหมายวันยังค่ำนะฮะฉะนั้นวันนี้พี่โจ๊กประกาศท้ารบแล้วแล้วก็ยังบอกด้วยว่ามีหลักฐานมีเขาเรียกว่ามีไต
มีข้อมูลค่ะ
มีไตใช่ไหมฮะน้องมิวฮะ
มีข้อมูลเหมือนเส้นทางเงินก็หลายร้อยคนที่มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่ก็มีในมือ
เออ มีไต
อ่า
พังกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ไปกันทั้งหมดค่ะ
คงต้องไม่มีตำรวจแล้วล่ะต่อไปเนี่ยนะฮะเอาทีมาดูว่า
ค่ะ
คนอย่าง พี่โจ๊กเนี่ยนะฮะ สู้สู้จริงนะฮะดูฮะที่ผ่านมาเนี่ย ขนาดระดับ พี่แป๊ะนะจากทิพย์ชัยจินดา ผบตรเนี่ยนะฮะพี่โจ๊กก็ฟ้องมาแล้วนะปัจจุบันเนี่ยคดีคาอยู่ในปปชเนี่ยพี่แป๊ะนี่เกษียณไปก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะฮะเพราะต้องไปชี้แจง
ค่ะ
นะฮะเนี่ยพี่โจ๊กก็ฟ้องไปแล้วนะครับฟ้องต่อมาฟ้องพลเอกประยุทธ์ ฟ้องพลเอกประยุทธ์ยังดีฮะ
อ่า
ศาลท่านยกฟ้อง
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าบอกอ้าวมันเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีเขานะฮะศาลก็ยกฟ้องไปแล้วตอนเนี้ยฟ้องคุณอัจฉริยะอยู่นะครับเห็น นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นคู่รักคู่แค้นกันคุณอัจฉริยะก็เดี๋ยวทยอย ทยอยเอาหลักฐานนะฮะเปิดออกมาเรื่อยๆก็ถือว่าอยู่กัน
ค่ะ
คนละฝั่งกันแล้วนะฮะแล้วนับจากนี้ พี่โจ๊กบอกว่าถ้าเจอหลักฐานว่าใครกลั่นแกล้ง
อ่า
พี่โจ๊กก็จะฟ้องทั้งหมด จะฟ้องใครบ้างล่ะฮะเพราะว่าลำดับเหตุการณ์ค้นบ้านพี่โจ๊กโดยตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะฮะน้องมิวได้ชื่อแล้วใช่ไหมฮะท่านผู้บัญชาการ
อ๋อได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
ตำรวจไซเบอร์ชื่ออะไรฮะ
ท่านปัจจุบันพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชานะคะ
อ่านะฮะคือเหตุการณ์ค้น
ค่ะ
ค้นค้นบ้านเฮียแตม
ใช่บ้านเจ้าของบ้านจริงๆเป็นเฮียแตม
ไม่ใช่บ้านพี่โจ๊ก
ไม่ใช่บ้านพี่โจ๊กพี่โจ๊กมาเช่าอยู่เดือนละห้าหมื่น
อ่า ถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ก็ก็
อันนี้ที่พี่โจ๊กชี้แจงนะคะ
ตำ ตำรวจไซเบอร์ก็ทำถูกต้องแล้ว
ใช่ค่ะ
ว่าเขาไปค้นบ้านเพื่อจับกลุ่ม
อ่า
ลูกน้องพี่โจ๊กเขาไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านพี่โจ๊กเพราะว่า
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าพี่โจ๊กอยู่ในนี้
อ่าก็ก็ก็ถูกแล้วไงก็อันนี้ก็ไม่ได้หลอกศาลนี่ใช่ไหมฮะ
อ่า ค่ะ ก็ไม่ได้หลอกศาลค่ะ
เอาอันนั้นไปสู้กันเองนะนะฮะผมตั้งเป็นข้อสังเกตเฉยๆว่านี่บ้านเฮียแตมใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ
ไอ้เฮียแตมเป็นใครช่างช่างเถอะนะฮะเพราะว่าเขาก็รายงานกันหมดแล้วแหละนะฮะเอาเป็นว่า ถ้าพี่โจ๊กจะฟ้องว่าถูกกลั่นแกล้งพี่โจ๊กต้องฟ้องตำรวจไซเบอร์นะฮะ ตำรวจไซเบอร์มีใครบ้างมา
อืม
คอมมานโดนี่ก็ต้องโดนด้วยแต่พี่โจ๊กจะฟ้องนะนะฮะตำรวจไซเบอร์ขอหมายจับ
ค่ะ
ลูกน้องพี่โจ๊กทั่วประเทศนะ แล้วตำรวจไซเบอร์ขอหมายค้นบ้านพี่โจ๊กนะฮะ ตำรวจไซเบอร์เนี่ย เขาเป็นองค์กรอิสระนะฮะน้องมิวขึ้นกับใครฮะ
ค่ะ
ตำรวจไซเบอร์ขึ้นกับใครฮะ
เป็นตำรวจก็ต้องขึ้นตรงกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติสิคะ
ใครเป็นผบตรฮะ
อ๋อตอนนี้ล่ะคะตอนนี้ <laughs> ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้สักสิบนาทีเป็นลุงเด่นแต่สิบนาทีหลังจากนี้เป็นลุงต่อแล้วค่ะ
ฮะ ลุงเด่นนะ อ่า อ๋อแต่ว่าลุงต่อจะมาวันที่หนึ่งตุลาฉะนั้นวันนี้วันที่
อ่า วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยานะคะยังเป็นลุงเด่นอยู่ค่ะ
อ่า ลุง ลุงเด่นก็ต้องไป ดึงดวงอาทิตย์ฮะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะคะ
ต้องไปดึงดวงอาทิตย์ลงฮะ
ฮือทำไมคะ
ให้มันหมดเวลาไวๆใช่จะได้จะได้พ้นคือถ้าพี่โจ๊กจะฟ้องตำรวจไซเบอร์ตำรวจไซเบอร์บอกว่าผมรายงาน
ลุงเด่นจะไปตีกอล์ฟแล้วใช่ค่ะ ก็รายงานผบตร
ลุงเด่น นะต้องรายงานผบตร ว่าจะออกหมายจับหมายค้นแล้วก็จับใครผบตรก็ต้องรู้
คือ ใช่เวลาพี่โจ๊กให้สัมภาษณ์ตั้งแต่เมื่อวานพูด
เออ เออ
พูดอะไรมาแล้วเป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้ต่อเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นงบลับเงินลับได้มาจากไหน
เออ
<laughs> ได้มาจากนายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันมีหลายคำที่แบบต้องไปถอดสลักอีกเยอะอะค่ะ
เอาละนี่คือ พี่โจ๊กกับท้ารบสตช ถูกไหมฮะตั้งทนายอนันตชัยมา
ค่ะ
แล้วก็รบเต็มพิกัดนั่นหมายความว่ารบครั้งนี้คือรบแตกหัก แล้วพี่โจ๊กรบกับใคร
อ่ะ
ต้องรบกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
คือแตกหักถึงขั้นต้องตายกันไปข้างหนึ่งไหมคะ
แตกหักขั้นต้องตายไปข้างหนึ่งหรือเปล่านะฮะ
หรือว่าอ่ะแค่แค่แยกทางกันเฉยๆ
ต้องตามมาดูตรงนี้ ต้องตามมาดูตรงนี้ฮะน้องมิวฮะเพราะว่าวันนี้เมื่อกตรมีมติแต่งตั้งผบตรคนใหม่
อ่าค่ะค่ะ
พี่โจ๊กซึ่งอาวุโสอันดับสองนะฮะ แล้วไม่ได้รับการเลื่อนขั้น พี่รอยก็ไม่ได้รับการเลื่อนขั้นพี่ต่ายก็ไม่ได้รับการเลื่อนขั้นแต่ว่ากตรมีมติเห็นชอบตามที่นายกเสนอก็คือพี่ต่อศักดิ์เอาละ ใครๆเขาก็บอกว่า พี่โจ๊กกับพี่ต่อศักดิ์เนี่ย ไม่รับประทานเส้นกัน นะฮะ
เอ้า
ส่วนใหญ่ก็จะสั่งเกาเหลา
มีสาเหตุไหมคะอันนี้อยากรู้จริงๆ
ฮะ เออ
มาจากไหน
ไม่ต้องพูดก็ได้ฮะ
อ๋อค่ะ
เอาเอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าถ้าพี่ต่อศักดิ์เป็นผบตร
ค่ะ ค่ะ
พี่โจ๊กก็คงจะเป็นรองผบตรที่ไม่มีความสุขนะฮะ หรือเช่นเดียวกันนะฮะถ้าพี่ต่อศักดิ์เป็นผบตรแล้วพี่โจ๊กเป็นรองผบตรอยู่พี่ต่อศักดิ์ก็คงจะไม่มีความสุข
แต่พี่ต่อเป็นผบตรแค่ปีเดียวเองนะ
เช่นเดียวกัน อ่า
ก็อดทนสักปีเดียว
นะฮะ
ได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คนเราเมื่อมีความสุขนี่วินาทีเดียวมันก็ทุกข์นะฮะน้องมิวฮะ
โอ้โห
ฉะนั้นเนี่ยอย่าว่าปีหนึ่งเลยฮะวินาทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นทุกข์